ห้องเรียนล้อมรักโดย PATT MODEL โดย นางภัทราวดีเตชะวันโต ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผือ ยินดีที่จะนำเสนอ การดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเป็นการดูแลช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มดังกล่าวให้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรและเตรียมความพร้อมให้นักเรียนสามารถเลือกประกอบวิชาชีพที่ถนัดในอนาคต จึงได้จัดทำนวัตกรรม ห้องเรียนล้อมรักจบตามหลักสูตรขึ้น เพื่อให้นักเรียนมีความสุขและสำเร็จการศึกษาภาคบังคับตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ผู้ปกครองนักเรียนเพื่อนหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและสร้างความรักผูกพันเข้าใจระหว่างครอบครัวและกลุ่มเพื่อน และเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานักเรียนได้รับสิทธิและโอกาสอย่างเสมอภาคของนักเรียนกลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาและผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยในการทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้และเกิดผลลัพธ์ตามที่เป้าหมายครูวางไว้ โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา บริหารจัดการให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษาให้ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ ประสานงานระหว่างสถานศึกษากับหน่วยงานและบุคคลภายนอกเช่นผู้ปกครองและองค์กรต่างๆ ดูแลกำกับนิเทศติดตามประเมินผลสนับสนุนและให้ขวัญกำลังใจในการดำเนินงาน มีครูประจำชั้น คอยศึกษาสังเกตดูแลรวบรวมข้อมูล ประสานงานกับครูประจำชั้นครูที่ปรึกษา เพื่อส่งเสริมป้องกันแก้ไขพฤติกรรมนักเรียน โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมป้องกันแก้ไข เพื่อพัฒนานักเรียน มีครูแนะแนว เป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบต่อการจัดระบบงานแนะแนว ซึ่งมีความสัมพันธ์กับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีบทบาทหน้าที่และแนวทางดำเนินงาน และมีครูหัวหน้าช่วงชั้น คอยติดตามกำกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของครูประจำชั้นครูที่ปรึกษา และประสานงานเกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกแบบและวางแผนโดยมีเป้าหมายกระบวนการและวิธีการวัดประเมินผลแผนภูมิระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของโรงเรียนบ้านหนองผือ มีการทำงานร่วมกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้ปกครองชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา วิทยากร เพื่อตรวจสอบข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง โดยมีการจัดแบ่งนักเรียนออกเป็นสี่กลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง กลุ่ม A วางใจ ตั้งใจเรียนมีความประพฤติดีเรียบร้อยมีจิตอาสา สอง กลุ่ม B ห่วงใย หลบเรียนบางวิชาไม่ใส่ใจในการเรียนมีจิตอาสา สาม กลุ่ม C ใส่ใจ ขาดเรียนไม่ใส่ใจในการเรียนก้าวร้าวหลบงาน สี่ กลุ่มดี ใกล้ชิด ขาดเรียนเป็นประจำก้าวร้าวรังแกเพื่อนขาดความอบอุ่น โดยมีขั้นตอนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามแผนภูมิการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นผลการดำเนินงานที่บรรลุตามเป้าหมายและส่งผลต่อผู้เรียนในสถานศึกษา ดังนี้ นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยสำเร็จการศึกษาภาคบังคับตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียนเพื่อนหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและสร้างความรักผูกพันเข้าใจระหว่างครอบครัวและกลุ่มเพื่อน และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานักเรียนได้รับสิทธิและโอกาสอย่างเสมอภาคของนักเรียนกลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาและผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองผือมีเพจ Facebook ในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของโรงเรียน เพื่อสื่อสารและสร้างความเชื่อมั่นต่อผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน มีวารสารข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนบ้านหนองผือ และมีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านกลุ่มไลน์ผู้ปกครองนักเรียนจำนวน เจ็ด กลุ่ม มี Facebook ส่วนตัวชื่อพัทราวดีเตชะวันโต ได้เผยแพร่ผลการดำเนินงานเพื่อเป็นแนวทางและแบบอย่างให้ผู้สนใจนำสู่การประยุกต์ใช้ ในการนำเสนอนวัตกรรม ห้องเรียนล้อมรักโดย PATT Model โรงเรียนบ้านหนองผือ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการเป็นอย่างยิ่ง